สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MONO ข่าวค่ำกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาอยู่ด้วยกันคืนวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ข่าวใหญ่ที่ครองหน้าสื่อในวันนี้หนีไม่พ้นทนายตั้มกับภรรยาที่ถูกตำรวจจับหลังจากที่ศาลออกหมายจับคดีฉ้อโกงและฟอกเงินนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยกำลังขับรถหรูเดินทางไป โดยอ้างว่าจะไปปฏิบัติธรรมแต่ตำรวจบอกว่ากำลังจะไปประเทศเพื่อนบ้านทั้งคู่ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาครับ ตำรวจกองปราบคุมตัวนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มและภรรยามาที่กองบังคับการปราบปรามทันทีที่ทนายตั้มลงจากรถมีสีหน้าเรียบเฉยนะครับส่วนภรรยาก็ปกปิดใบหน้านักข่าวก็พยายามถามว่ามีอะไรอยากจะพูดกังวลอะไรไหมทั้งสองไม่ตอบคำถามใดๆ และในการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายมาสอบปากคำมีการยึดรถหรูมาด้วยซึ่งพบว่ามีกระเป๋าเดินทางพร้อมกับเครื่องนอนและเอกสารสีน้ำตาล ด้านพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเท่าที่ทราบทนายตั้มและภรรยามีพฤติการจะหลบหนีออกนอกประเทศเพราะอาจจะรู้ว่าตำรวจจะออกหมายจับ ได้ขับรถมุ่งหน้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านแต่ตำรวจติดตามประสานตำรวจทางหลวงในพื้นที่ช่วยกันสกัดจับได้ ส่วนการออกหมายจับพบว่าทนายตั้มมีการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานจากกรณีที่ปรากฏในสื่อมีการไปปรากฏตัวตามที่ต่างๆและหลังจับกุมทนายตั้มมีท่าทีจำนนต่อหลักฐาน ส่วนที่อ้างว่าจะไปปฏิบัติธรรมก็เป็นคำให้การมีสิทธิ์ที่จะพูดได้ ทั้งนี้นอกจากเคสของเจ๊อ้อยยังมีผู้เสียหายอีกสามเคสที่เตรียมเข้ามานะครับความเสียหายเนี่ยแตกต่างกันไป ส่วนที่ผู้ต้องหาเป็นผู้รู้กฎหมายและอาจจะรู้จักผู้ใหญ่ระดับสูงจะมีผลต่อคดีหรือไม่เรื่องนี้พลตำรวจโทอัคราเดชบอกว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มาดูการค้นบ้านสองจุดกันบ้างครับจุดแรกคือบ้านเดิมที่สมุทรสาครและจุดที่สองคือแถวตลิ่งชันเป็นจุดที่เอาเงินไปแปลสภาพแล้วมาซื้อ ตำรวจเตรียมเข้าค้นสำนักงานกฎหมายด้วยนะครับที่อยู่ใจกลางเมืองย่านสาทรเพื่อหาเอกสารและหลักฐานเพิ่มเติม ทั้งนี้หลังสอบปากคำเบื้องต้นทนายตั้มและภรรยาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา หลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นคาดว่าพรุ่งนี้จะคุมตัวส่งศาลฝากขังโดยพนักงานสอบสวนจะยื่นคำร้องคัดค้านการประกันตัวด้วยครับ อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด เจ็ดสิบเจ็ด ปีของนายสนธิลิ้มทองกุล ปรากฏว่านายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ไปร่วมอวยพรด้วยแล้วปรากฏภาพแบบนี้ครับ นายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เดินทางไปพบนายสนธิลิ้มทองกุลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีที่บ้านพระอาทิตย์ทั้งคู่เนี่ยโผกอดกันเคลียร์ใจทันทีนะครับนายสนธิก็บอกกับนายชูวิทย์ว่าลืมความขัดแย้งไปนานแล้วคิดว่านายชูวิทย์เป็นน้องแล้วก็อวยพรให้หายป่วยในเร็ววัน จากนั้นนายชูวิทย์ก็ยกมือไหว้ขอบคุณนายสนธิพร้อมกับมอบมาลัยที่เตรียมให้โดยขอให้นายสนธิมีกำลังใจเข้มแข็งในการปราบสิ่งไม่ดีต่อไป นายชูวิทย์ยังบอกว่าตั้งใจมาให้กำลังใจและกราบขอโทษนายสนธิที่เคยล่วงเกินเพราะต่างคนต่างทำหน้าที่เพื่อประโยชน์สาธารณะตัวเองนั้นอยู่ในช่วงปลายแล้วก็จะพักผ่อนให้เวลากับครอบครัวการกลับไทยครั้งนี้เพื่อเคลียร์คดีต่างๆให้เรียบร้อยครับ สำหรับความคืบหน้าคดี The iCon วันนี้ทาง ดี เอส ไอ บอกว่ากำลังเร่งทำสำนวนเพื่อจะแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่กับ สิบแปด บอสในสัปดาห์หน้านะครับขณะที่ทางปปงเปิดเผยว่ายึดทรัพย์แล้วกว่า สามร้อยยี่สิบ ล้านครับ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเผยว่าขณะนี้เร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับผู้ต้องหา สิบแปด คน โดยพนักงานสอบสวนกำลังทำบันทึกแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับว่าจะทำเสร็จทันเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาในเรือนจำวันพรุ่งนี้เลยหรือไม่ หากพนักงานสอบสวนดำเนินการแล้วเสร็จก็พร้อมจะเข้าแจ้งข้อหาต่อผู้ต้องหาในเรือนจำทันที สำหรับผู้ต้องหากลุ่มต่อไปตอนนี้ยังมีเวลาที่จะสืบสวนสอบสวนก็ต้องมุ่งเน้นทำสำนวนของผู้ต้องหากลุ่มแรกก่อนนะครับเพื่อจะส่งสำนวนต่ออัยการให้ทันภายในกรอบเวลาฝากขัง แปดสิบสี่ วัน ด้านนายวิทยานีติธรรมโฆษกประจำสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงบอกว่าตอนนี้ทยอยออกคำสั่งในการยึดทรัพย์ไปแล้วประมาณ สามร้อยยี่สิบ ล้านบาทส่วนใหญ่เป็นบัญชีที่เก็บเงินจากการซื้อขายหลักทรัพย์เงินในบัญชีเงินฝากที่มีคำสั่งโอนชัดเจน การตรวจยึดทรัพย์สินในคดีเป็นอำนาจของ ดี เอส ไอ ในการอายัดเบื้องต้นก่อนจะส่งมอบให้ปปง ส่วนทรัพย์สินอื่นๆที่เกี่ยวข้องหรือว่าทรัพย์สินของคนที่ไม่ใช่ผู้ต้องหามีความจำเป็นจะต้องรอสำนวนสอบสวนคดีอาญาเพื่อประกอบการพิจารณานะครับคาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะชัดเจนมากขึ้นแต่ถ้าตรวจพบเส้นทางการเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดไม่ว่าจะไปอยู่ที่ใครก็สามารถตามตรวจยึดได้หมดไม่ต้องรอให้คนนั้นถูกดำเนินคดีครับ อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจนะครับมีความเคลื่อนไหวจากบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรที่สั่งให้ลูกพรรคกดดันและให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพราะว่าขัดกับรัฐธรรมนูญชี้ว่าถ้าเดินหน้าต่อไปซอแววจะผิดกฎหมายครับ นายไพบูลย์นิติตะวันเลขาพรรคพลังประชารัฐเผยว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคได้ให้นโยบายกำชับกรรมการบริหารและสสพรรคร่วมแรงร่วมใจ ให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ให้ได้นะครับเพื่อป้องกันเขตอธิปไตยของไทยในอ่าวทะเลก็คือพื้นที่ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรและผลประโยชน์ทรัพยากรพลังงานธรรมชาติมูลค่า ยี่สิบ ล้านล้านบาท พร้อมย้ำว่าแม้พลเอกประวิตรจะเคยเป็นประธานคณะเจรจาตามกรอบ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แต่ตอนนั้นไม่ทราบมาก่อนว่าจะมีปัญหาทางกฎหมาย โดยเดือนมิถุนายนได้ไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญพบว่ามีปัญหาสำคัญทางกฎหมายอย่างน้อยสองอย่างหนึ่งคือการลากเส้นไหล่ทวีปที่ผิดกฎหมายทะเลระหว่างประเทศ และสองนะครับก็คือพบว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มีสถานะเป็นหนังสือสัญญาที่ทำขึ้นโดยขัดรัฐธรรมนูญครับ สำหรับการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาที่โดนัลด์ทรัมป์เอาชนะไปได้อย่างถล่มทลายคาดว่าหนึ่งในปัจจัยก็คือเขาสามารถคว้าใจกลุ่มคนที่พวกเขาสัญญาไว้นะฮะทรัมป์สัญญาไว้ว่าจะยุติสงครามโดยเฉพาะในตะวันออกกลางครับ รัฐมิชิแกนหนึ่งในรัฐ swing state ที่มีชุมชนชาวมุสลิมอเมริกาเชื้อสายอาหรับที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐแทบจะเทใจเกือบทั้งหมดให้โดนัลด์ทรัมป์สาเหตุเพราะนโยบายด้านต่างประเทศนะครับที่ทรัมป์ให้คำมั่นสัญญาว่าจะยุติสงครามในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลฉนวนกาซาและเลบานอนจุดนี้แม้ว่าคามาลาแฮร์ริสจะสัญญาคล้ายๆกันแต่หลายคนมองว่าก็รัฐบาลปัจจุบันของสหรัฐของเดโมแครตเนี่ยยังสนับสนุนความรุนแรงอยู่เลยก็เลยไม่พอใจพรรคเดโมแครต หลายคนเชื่อมือทรัมป์ด้วยว่าจะนำสันติภาพกลับมาสู่ตะวันออกกลางและทั่วโลกได้แม้ว่าสมัยแรกที่เขาเป็นประธานาธิบดีเคยมีคำสั่งห้ามเดินทางต่อหลายประเทศที่มีคนเป็นชาวมุสลิมรวมถึงสนับสนุนการตั้งถิ่นฐานของชาวอิสราเอลในเขตเวสต์แบงก์ทั้งๆที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศนะครับ สำหรับ Gossip Star บันเทิงวันนี้มีประเด็นอะไรที่ต้องจับตากันบ้างไปฟังกันกับคุณทิชาพัชรวรรณเลยครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ วันนี้มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะมาเริ่มกันที่ดราม่าของแน็กชาลีกับกามินกันก่อนเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าล่าสุดแน็กชาลีออกมาประกาศว่าตอนนี้ขอยกเลิกงาน Live ขายของทั้งหมดเนี่ยออกไปก่อน เพราะว่ากลัวจะไปกระทบกับลูกค้านะคะ หลังกามินเนี่ยออกมาแถลงข่าวค่ะ ยังไม่จบง่ายๆอย่างที่คิดนะคะกับกระแสข่าวดราม่าข้อพิพาทระหว่างแน็กชาลีแล้วก็กามินค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยฝ่ายสาวเกาหลีเขาได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะแล้วก็โต้กลับทุกข้อเลยบอกว่าไม่เป็นความจริงล่าสุดบริษัทของแน็กชาลีก็ไม่รอช้าค่ะร่อนจดหมายประกาศแจ้งยกเลิกงานไลฟ์ขายของทั้งหมดออกไปแบบไม่มีกำหนดเลยนะคะจนกว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นปกติเพราะหวั่นว่าจะกระทบกับลูกค้าค่ะ ขณะที่ทางด้านบอสณวัฒน์เนี่ยที่เคยจ้างสาวกามินแล้วก็แน็กมาไลฟ์ขายของก็ฟาดใส่สาวกามินด้วยหลักฐานการโอนเงินเลยนะคะหลังเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยได้ไลฟ์ละหนึ่งล้านงานนี้ชาวเน็ตก็พารถทัวร์เนี่ยไปลงกันฉ่ำเลยทีเดียวค่ะ ส่วนข่าวนี้นะคะสาวมิวนิษฐาเนี่ยเขาก็ควงสามีไฮโซเซนมาออกงานด้วยกันแล้วก็บอกเลยว่าเดี๋ยวปีหน้าเตรียมจะกลับมารันวงการแบบเต็มตัวค่ะ ยกครอบครัวมาออกงานโชว์ตัวด้วยกันนะคะก็เรียกว่าน้องมารินแล้วก็น้องมาคินลูกสาวแล้วก็ลูกชายของคุณแม่นิวนิษฐาและไฮโซเซนเนี่ยน่ารักสุดๆเลยค่ะไม่แปลกใจที่ด้านคุณพ่อบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยหลงลูกสาวหนักมากก็ถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะเลยนะคะแต่ถ้าจะให้มีคนที่สามแล้วก็ทางคู่รีบเบรกทันทีเลยว่าพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าปีหน้าค่ะคุณแม่คนสวยจะขอเตรียมกลับมารันวงการอีกครั้งแล้วค่ะ
ก็จะมีมี comeback ค่ะในปีหน้าค่ะ ใช่ก็เดี๋ยวรอติดตามว่ามันจะเป็นเป็นในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยละกันนะ
เต็มที่ได้เลยนะผมว่ามีอะไรก็ support มิวได้อยู่แล้ว สมมติเขาต้องทำงานอะไรเราก็จะช่วยดูลูกได้นะครับ
มาต่อที่สาวเชียร์ที่คำพรนะคะที่ยอมรับแล้วว่าตอนนี้เนี่ยกำลังคุยกับสาวนอกวงการอยู่ค่ะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะอยู่ในโหมดสีชมพูซะแล้วนะคะเพราะว่าตั้งแต่สาวเชียร์ที่คำพรเนี่ยประกาศโสดไปได้พักใหญ่ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมายอมรับกับนักข่าวเลยค่ะว่าตอนนี้มีคนคุยแล้วนะจ๊ะอยู่ในช่วงศึกษาค่อยเป็นค่อยไปเป็นคนที่คุยกันแล้วเข้าใจค่ะซึ่งก็ชัดเจนเลยเพราะว่าเป็นสาวนอกวงการค่ะ
อันนี้ชัดเจนค่ะอันนี้ชัดเจนคือคนคนที่เราคุยผู้หญิง
ในหรือนอกวงการ
นอกวงการค่ะนอกวงการ เรื่องเพศเนี่ยมันมันก็คือเพศเนาะแต่ว่าเรื่องเรื่องของใจเชียร์ว่าสำหรับเชียร์เป็นสิ่งที่สำคัญกว่า คือเราไม่ได้ต้องการใครที่มา support เรื่องเรื่องเงินหรืออะไรเลยอะเรื่อง support ทางใจเป็นสิ่งที่หายากกว่าค่ะ ไม่รู้อยู่ดีๆที่ที่ยิ้มได้เพราะว่าเพราะคลินิกฟันหรือว่าเพราะเขาอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย
ส่วนข่าวนี้สาย T-pop เตรียมตัวเลยนะคะเพราะว่าค่าย อี ยี่สิบเก้า Music Identity เตรียมจะเดบิวต์น้องๆเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่แปดสาวที่ใช้ชื่อว่า Thanks ค่ะ มุ่งสร้างผลงานคุณภาพอย่างต่อเนื่องนะคะ จนในที่สุดค่ายเพลง อี ยี่สิบเก้า Music Identities ก็ได้เปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่ Perform ดี ที่ใช้ชื่อวงว่า Thanks ที่จะมาปลุกกระแสความคึกคักในวงการ T-Pop ปูทางเพลงไทยสู่สากลค่ะ โดยคอนเซปต์ของวงนะคะก็คือเด็กสาว แปด คน ที่พร้อมจะพาทุกคนเนี่ยไปสัมผัสกับความสนุกและประสบการณ์ใหม่ เสมือนการเดินทางไปสู่เส้นทางแห่งความฝัน ที่เส้นขอบฟ้านั่นเอง กับสมาชิกทั้ง แปด คน ไม่ว่าจะเป็นแบมแบม แบรี่ ตาต้า เฟรช ซินดี้ เชียร์ เร และพัดจัง ซึ่งแต่ละคนก็มีความสามารถโดดเด่นทั้งการร้อง การเต้น แรป และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่จะแสดงศักยภาพออกสู่สายตาแฟนเพลงในเร็วๆนี้ค่ะ
คอนเซปต์ของ Thanks นะคะก็คือเด็กสาวทั้ง แปด คนค่ะ ที่พร้อมที่จะพาทุกคนนะคะ ไปเจอกับประสบการณ์ใหม่ ๆ ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยก็คือเอกลักษณ์แบบชัดเจนมากอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเต้นหรือว่าแรปนะคะ พวกเราฝึกกันมาเต็มที่ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราวง Thanks ด้วยนะคะ ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จากทางค่าย อี ยี่สิบเก้า Music Identities ค่ะ
สามารถติดตามพวกเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ ที เอช เอ็กซ์ Official Underscore ค่ะ
ถัดมาส่งผู้เข้าแข่งขัน ยี่สิบ คนสุดท้ายจาก Campus Star สองพันยี่สิบสี่ กันบ้างนะคะ ที่บอกเลยว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมาสเตอร์เขาเดือดสุดๆเลยค่ะ เดือดยิ่งกว่าอากาศตอนนี้กับบ้าน Campus Star Academy เนี่ยแหละค่ะ เมื่อเหล่าผู้เข้าแข่งขัน ยี่สิบ คนสุดท้ายจาก Campus Star สองพันยี่สิบสี่ เข้ามาเรียนร้องเต้นเล่นแสดง กับบรรดาครูมืออาชีพที่วนกันเข้ามาให้ความรู้ และกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ งานนี้ผู้เข้าแข่งขันกว่าจะผ่านแต่ละคลาสเรียนไปได้เนี่ยก็มีเรื่องให้ปวดหัววุ่นวายไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่าร่วมติดตามและส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันเหล่านี้ได้ใน Campus Star สองพันยี่สิบสี่ The Reality Series ทุกวันเสาร์เวลา สิบสี่นาฬิกาทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ
เมื่อกี้เพิ่งพูดไปหยกหยกๆแสดงว่าหูไม่ได้ฟังเลยใช่ไหม เลิกไม่ให้เล่นแล้ว เลิกสอนด้วย ไม่ต้องให้มานะเรียนกับ ไม่เรียนเลย พวกคุณเลือกทางไหน
หูดุมากเลยยังไงไปกำลังใจให้กับน้องๆกันด้วยนะคะปิดท้ายวันนี้ค่ะ Monomax เขาบอกเลยว่าเขาเนี่ยรวมซีรีส์จีนที่มีฉากแอคชั่นสนุกถึงใจไว้มากมาย มาพร้อมกับซับไทยพากย์ไทยครบทุกเรื่องเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าทุกเครือข่ายด้วยกับแพ็กเกจดูไม่อั้นสมัครง่ายจ่ายคุ้มทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ยุทธภพต้องสั่นสะเทือน โมโนแม็กซ์เปิดสำนักให้ดูซีรีส์แบบไม่อั้น ลูกค้า เอ ไอ เอส ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก เราจอมยุทธต้องไม่พลาด
และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ดิฉันนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ช่วงนี้ส่งต่อให้กับคุณพบเอกเลยค่ะ
ขอบคุณคุณทิชาด้วยครับ ฝากช่องทางออนไลน์ของ Mono ยี่สิบเก้า นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้